ตอนนี้นะคะหลังจากที่มีข่าวโด่งดังว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยได้ไปเยือนสปป.ลาวเพื่อพูดคุยและกระชับความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานล่าสุดค่ะชะตากรรมเดียวกันที่เขมรและลาวจะต้องเจอนั่นก็คือในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั่นเองตอนนี้นะคะเป็นที่รู้กันค่ะว่าบริเวณริมฝั่งโขงชายแดนไทยเนี่ยมีคนนำซิมการ์ดไทยมาทิ้งเอาไว้มากมายเช่นเดียวกันกับชายแดนเขมรที่ตอนนี้ปอยเป็ดก็เริ่มได้รับผลกระทบเพราะว่าโดนตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วเช่นกันโดยในส่วนของสปป.ลาวนะวันนี้เป็นข่าวใหญ่โตเลยค่ะเพราะว่าคนดังในลาวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มแล้วเป็นระบบ gateway แบบ single gateway ผู้คนจะไม่มีอิสรภาพในการใช้อินเทอร์เน็ตอีกต่อไปเพราะว่าหลังจากนี้คนลาวจะเริ่มใช้ วี พี เอ็น เพราะว่าตอนนี้ค่ะสสลาวได้ออกมาพูดว่าตอนนี้ให้ปิดสื่อออนไลน์และตอนนี้ก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วโดยในส่วนของ Single Gateway นะคะบอกว่าข้อมูลต่างๆที่จะมาถึงประชาชนจะต้องผ่าน Gateway ของรัฐบาลเพื่อให้มีการตรวจสอบซะก่อนเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนลาวต่างดีใจกันยกใหญ่ <laughs> ดีใจแบบว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเพราะว่าคนลาวเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าจะไม่มีอิสระในการใช้สื่ออินเทอร์เน็ตซะแล้วค่ะโดยหลายคนนะบอกว่าปกติในคนลาวจะถูกจำกัดเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแต่แปลกจริงๆคนลาวตอนนี้เหมือนกับมีเสรีภาพอย่างมากในการด่าแล้วก็วิจารณ์ประเทศไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกาแต่ว่าต่อไปเนี่ยบางทีคนไทยอาจจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์แล้วนะจ๊ะเพราะว่าคนลาวก็จะไม่เห็นคอมเมนต์ของคนไทยอีกต่อไปค่ะเขาบอกว่าหมดสนุกกันเลยสิทีนี้มีคนลาวมาพูดนะคะเขาบอกว่าก็เพราะว่ารัฐบาลลาวและผู้นำลาวเขาโกหกเก่งไงทุกๆวันเนี้ยก็มีพรรคบางพรรคของรัฐบาลพยายามที่จะปิดสื่อสังคมออนไลน์อยู่แล้วนะบางคนบอกว่าแขวงสวรรณเขตมีพวกยูทูบเบอร์สายบุญเกิดขึ้นมากมายแต่ว่าที่เกิดขึ้นน่ะไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะเป็นพวกจัดฉากความทุกข์ยากให้คนไทยใจดีโลกสวยไปแบ่งเงินบริจาคช่วยสร้างบ้านช่วยค่ารักษาพยาบาลช่วยสารพัดยูทูบเบอร์ลาวสายบุญบางคนเนี่ยรวยรวยมีรายได้เดือนหนึ่งเป็นล้านเลยนะเพราะมีคนไทยเนี่ยไปบริจาคมากมายแค่เสนอหน้าซื้อถังน้ำให้โรงเรียนลาวหนึ่งถังก็ราคา สามพัน บาทละคนไทยก็แย่งกันโอนเงินบริจาคยิ่งฐานแฟนคลับสายบุญและบางคนโอนกันทีแสนโอนพันคนโอ้โหแค่นั้นก็เรียบร้อยละเอาไปซื้อถังน้ำแค่ สามพัน บาทที่เหลือยูทูบเบอร์ลาวก็เอาไปกินเรียบฟัดเงินคนไทยได้เป็นล้านๆเลยล่ะบางคนบอกว่าพวกคนลาวอ่ะก่อนหน้านี้ใช้สื่อมาว่าคนไทยแต่สุดท้ายก็ข้ามหนีมาทำงานในไทยไปด่าสหรัฐอเมริกาแต่ก็เห็นใช้ iPhone ใช้ Facebook กันฉ่ำเลยแล้วก็บอกว่าเวียดนามเป็นพี่น้องแต่แปลกจริงๆเป็นพี่น้องกันยังไง พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง ที่พูดกันรู้เรื่องมากที่สุดก็คนไทยนี่แหละ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าต่อไปเนี่ยคนลาวจะกลับไปอยู่ในถ้ำมากกว่าเดิมอีกนะ ยังว่าล่ะเดี๋ยวนี้คนลาวถึงนิยมมาหาผัวไทยเมียไทย หนีลาวมาเป็นไทยละ มาดูสีแถวนนทบุรีตอนเนี้ยมีแต่คนลาวอัปเกรดทั้งนั้นเลยนะ บางคนบอกว่าจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี มาเนิ่นนานแสนนาน ลาวก็ยังมีความคิดแบบเก่าๆที่ยังไม่ได้พัฒนาความคิดเลย เป็นยังไงล่ะตอนนี้ เห็นบอกว่าทุกๆอย่างในสปป.ลาวยังอ้างอิงกับระบบทุนนิยมอยู่ ทำมาค้าขายคนเดียวไม่ได้เพราะว่าคนในชาตินี่จะต้องใช้เงิน บางคนบอกว่างบในสปป.ลาวที่ใช้พัฒนาประเทศไม่ต้องคิดเลยว่าเอามาจากไหน ทุกอย่างก็ต้องขอจีนอีกตามเคย บางคนค่ะ ก็บอกว่าอีกหน่อยเนี่ย เดี๋ยวถ้าลาวโดนจัดการเกี่ยวกับเรื่อง call center ไม่รู้ว่ารัฐบาลลาวจะทำยังไงต่อไป คงพูดได้คำเดียวว่าชมเชย แล้วก็มีสื่อลาวอีกสื่อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้มีข่าวลือที่ว่ารัฐบาลลาวกำลังนำระบบ Single Gateway มาใช้ในตอนนี้ โดยขณะนี้นั้นเริ่มดำเนินการแล้ว และก็อยู่ในขั้นตอนการนำเอกสารที่เกี่ยวข้องต่างๆมาใช้ โดยจะมีการอ้างอิงถึงประเด็นที่นายชัยเดช ผุยวงศ์ได้เสนอให้กระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารหันหน้าออกสู่โซเชียล แล้วก็บอกว่ามีคำถามมากมายว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ คนลาวจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง โดย Single Gateway จะเป็นระบบที่รัฐลาวควบคุมช่องทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมดผ่านจุดเดียว ทำให้รัฐลาวนั้นจะสามารถตรวจสอบควบคุม แล้วก็จัดการการเข้าถึงข้อมูลต่างประเทศได้ หากระบบนี้ถูกจำกัดเสรีภาพทางอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ หรือแม้แต่แอปพลิเคชัน ที่รัฐบาลลาวเห็นว่าไม่ปลอดภัย ก็จะถูกบล็อก และอินเทอร์เน็ตอาจจะมีการใช้งานน้อยลงหรือจำกัดการใช้งานอินเทอร์เน็ต เพราะว่าข้อมูลต่างๆจะต้องผ่านการตรวจสอบซะก่อน เพราะฉะนั้นธุรกิจที่จะต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศจะต้องมีผลกระทบอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องการติดต่อสื่อสาร การทำธุรกรรมข้ามพรมแดน รวมถึงการลงทุนต่างๆที่ต่างประเทศอาจจะมีจำนวนธุรกรรมที่ลดลง ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะรัฐบาลลาวบอกว่าความคิดเห็นนี้เป็นความคิดที่น่าสนใจมากๆ เพื่อช่วยปกป้องการเฝ้าระวังทางไซเบอร์ รวมถึงเป็นการลดข่าวปลอมที่ได้เกิดขึ้น และก็จะต้องแลกกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพทางดิจิทัล แต่ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการนี้ว่าจะถูกนำมาบังคับใช้เมื่อไหร่ หรือขอบเขตของการควบคุมนั้นจะมากน้อยแค่ไหน หรืออาจจะเป็นแค่ข่าว แต่ตอนนี้คนลาวก็แห่กันมาติดตามสถานการณ์ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และคนลาวจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ บางคนก็บอกว่า Single Gateway ก็จริงๆไม่ได้แบนโซเชียลด้วยนะ จริงๆเนี่ยแค่บล็อกการเข้าถึงหรือว่าตรวจสอบ ไอ พี ให้ง่ายกว่าเดิม แปลว่าควบคุมมากขึ้น แต่ถ้าเกิดแบนไปเลยนี่ถือว่าพรรครัฐลาวนี่สุดยอดจริงๆนะ เศรษฐกิจตั้งเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าทำเพื่อรักษาอำนาจของกลุ่มเผด็จการในสปป.ลาวก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่าอันนั้นน่ะจะเป็นการทำเพื่อพวกพ้อง เห็นแบบนั้นถ้าเกิดขึ้นจริงก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจเลยจริงๆ บางคนก็บอกว่ารัฐลาวต้องกล่าวได้คำเดียวว่าชมเชย เล่นกันเองในประเทศ เดี๋ยวต่อไปคงจะต้องมีคนลาวเนี่ยย้ายมาอยู่ไทยเพิ่มขึ้นแน่ๆเลย บางคนก็บอกว่ารัฐลาวคงอยากจะให้ประชาชนคนลาวอยู่ในประเทศอย่างสงบ แบบไม่ต้องรับรู้เรื่องวุ่นวายของต่างประเทศ และคนลาวส่วนใหญ่ก็ชอบแบบนี้แหละ ต้องดีใจแล้วก็ยินดีกับเขา ถ้าเกิดไม่ชอบระบอบคอมมิวนิสต์ ก็คงจะพากันต่อต้านไปนานแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้คนลาวบอกว่าที่ประเทศลาวเนี่ยอยู่ยังมีเสรีใครจะทำอะไรก็ได้เป็นประเทศทุนนิยมที่ให้อิสระเสรีกับคนลาวทุกๆอย่าง บางคนก็บอกว่าอุ๊ยอันนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ใครรู้มั่งว่าตอนนี้สปป.ลาวเขาใช้ไป่ตู้เป็น National Proxy มาตั้งนานละ และเกตเวย์ที่ออกไปทางไทยเวียดนามจีนแดง รวมถึงดาวเทียมด้วยนะจ๊ะ บางคนก็บอกว่าต่อไปสปป.ลาวเขาจะเจริญกว่าไทยแน่นอน ควบคุมได้ทั้งหมด ใครวิจารณ์ก็รู้ ใครโดนจีนขโมยที่ดินก็รู้ แล้วก็มาโพสต์ลงสื่อ จะได้จัดการได้ไวๆจ้ะ บางคนบอกว่าคลื่นอพยพอ่ะมีขึ้นจริงจังมาตั้งแต่ปีที่แล้วละค่ะ สังเกตได้จากแรงงานลาวตอนนี้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็มีบางครอบครัวต้องการจะย้ายที่อยู่ไปประเทศอื่นเลยนะ บางคนก็บอกว่าจีนเนี่ยเขาทำได้เพราะว่าเขามีเงินเยอะ ส่วนลาวจะทำเนี่ยมีตังกับเขาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน บางคนบอกว่าสปป.ลาวจะได้พัฒนากันแบบเงียบๆ ฝากดีใจกับพี่น้องทางนู้นด้วยนะจ๊ะ บางคนก็บอกว่าการที่จะใช้ Single Gateway ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ไม่ใช่ข้อเสียไปทั้งหมดแหละ หลายประเทศเขาก็ใช้ Single Gateway กัน อย่างน้อยก็สามารถช่วยกรองสแกมเมอร์ได้นะ บางคนก็บอกว่าแน่นอนแหละว่าพรรครัฐลาวอยากจะให้ประชาชนคนลาวอยู่ในประเทศแบบสงบ ไม่ต้องรับรู้เรื่องราววุ่นวายของต่างประเทศ แบบนี้ก็ต้องดีใจกับคนลาวด้วยนะ เห็นข้อดีข้อเสียของ Single Gateway หรือยังล่ะ ถ้าเห็นแบบนี้คนลาวคงจะดีใจกันยกใหญ่ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ